อัสสลามุอะลัยกุม สลามนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกับครูฟารินะห์นะคะ ในรายวิชาศิลปะการงานอาชีพ ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันในงานทัศนศิลป์ในเรื่องของเส้นเป็นสิ่งสำคัญในการแสดงรูปร่างรูปทรง ความตื้นลึกและแสงเงาของสิ่งของต่างๆ ใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในเรื่องของเส้นนะคะเส้นเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของเส้นต่างๆ แล้วก็ความรู้สึกของลักษณะของเส้นนะคะเรามาดูคลิปวิดีโอกันนะคะว่าลักษณะแล้วก็ความหมายของเส้นต่างๆ ให้ความรู้สึกอย่างไรนะคะ
นี้เราจะมาเรียนเรื่อง เส้นลักษณะต่างๆ เส้นเป็นพื้นฐานของการวาดภาพ และพื้นฐานการวาดเส้นที่ดีจะทำให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสวยงาม มาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นตรงแนวตั้งให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกกว้างขวางราบเรียบสงบนิ่ง เส้นเฉียงให้ความรู้สึกเอนเอียงไม่มั่นคง เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนโยนเคลื่อนไหวนุ่มนวล เส้นฟันปลาให้ความรู้สึกอันตรายตื่นเต้นรุนแรง เส้นกดก้นหอยให้ความรู้สึกคลี่คลายเจริญเติบโต เส้นประให้ความรู้สึกขาดระยะไม่ต่อเนื่อง เส้นอิสระให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง
นะคะ นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอจบกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ ทีนี้นักเรียนได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า เส้นมีลักษณะต่างๆ แล้วก็มีความรู้สึกที่ต่างกันนะคะ ครูจะให้เราทำใบงานนะคะ โดยการที่เราวาดรูปประกอบนะคะ โดยการใช้เส้นต่างๆนะคะ ตามตัวอย่างที่ครูให้นะคะ แต่ว่าให้นักเรียนวาดรูปตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็นักเรียนวาดรูปเสร็จแล้ว แล้วก็นักเรียนช่วยอธิบายด้วยว่า ในการนักเรียนวาดรูป นักเรียนได้ใช้เส้นอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานกันนะคะ อันนี้คือใบงานที่ครูให้เราทำนะคะ ก็คือลักษณะของเส้นต่างๆนะคะ วาดนะคะ แล้วก็ส่งในคลาสรูมให้ครูนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ เรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์